ช่วงนี้ไปดูความเดือดร้อนของชาวบ้านกันหน่อยนะครับ อยู่ที่ตำบลห้วยยาบอำเภอบ้านธิจังหวัดลำพูน หลังจากไปพบว่าในพื้นที่เนี่ยเกิดปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก เนื่องจากระบายน้ำฝนออกจากพื้นที่ได้ไม่ทัน จริงๆเรื่องนี้ไม่ใช่แค่เพราะว่าฝนมันตกหนักนะครับ แต่ว่ามันมีต้นเหตุจากในพื้นที่เอง ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจะมาเล่าให้ฟังครับ
วันนี้นะครับ ทุกข์ของชาวบ้านนะครับความเดือดร้อนของชาวบ้านของเรานะครับ ก็เป็นปัญหาเรื่องของน้ำท่วมนะครับ เนื่องจากว่า บ้านของเรานะครับมีร่องน้ำนะครับ ที่ชำรุดหลายจุดนะครับ แล้วก็ เวลาฝนตกน้ำท่วมนะครับ ช่วงฤดูน้ำหลากนะครับก็จะทำให้เศษวัชพืชต่างๆนะครับมาติดอยู่ตรงที่บริเวณร่องน้ำชำรุดนะครับ จึงทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมนะครับ อีกทั้งน้ำที่ไหลบ่ามาจากทางทุ่งนานะครับ มาบรรจบด้วยนะครับ แล้วในหมู่บ้านของเรานะครับก็จะมี ร่องน้ำท่อน้ำนะครับที่อยู่บริเวณท้ายหมู่บ้านนะครับ เป็นท่อน้ำเล็กนะครับไม่สามารถที่จะระบายน้ำได้ทันในช่วงฤดูน้ำหลากนะครับ ก็เป็นปัญหาหลักในการ ทำให้น้ำท่วมขังใน บริเวณหมู่บ้านของเรานะครับ สิ่งที่ชาวบ้านนะครับต้องการนะครับตอนนี้ก็คือ อยากจะทำ ท่อระบายน้ำนะครับเป็นท่อน้ำเล็กนะครับอยากจะเปลี่ยนให้เป็น ท่อน้ำใหญ่ อยากจะฝากนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ช่วยมาดำเนินการแก้ไขในเรื่องนี้ เป็นการเร่งด่วนนะครับก็ขอฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับช่วยมาดูแลด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ทางออกของของของเรื่องนี้ของปัญหานี้ก็คือว่า เราอาจจะมีการเพิ่มเติมเพิ่มเติมแผนโดยการให้ ทางสมาชิก เขาจะทำแผนขึ้นมา มาร่วมพิจารณากัน แล้วเอาเอาเข้าไป ในวาระการประชุมของสภา มันมันต้องไปหางบในในส่วนอื่นหรืออะไรยังไงก็ต้องไปหารือกันนะคะไม่สามารถดำเนินการใน ในวาระนี้ได้ก็ก็คงต้องในในปีถัดไปปีงบประมาณถัดไปทาง ตัวแทน ทางสมาชิกก็ต้องจัดทำแผนทำประชาคมขึ้นมาตามลำดับ ค่ะ
เชื่อว่าในท้องถิ่นของคุณผู้ชมเองอาจจะมีปัญหาลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ ถ้าคุณผู้ชมมีปัญหาเกิดขึ้น อยากจะบอกเราสามารถ inbox มาบอกกันได้ที่เพจ ThaiPBS Fan นะครับ แล้วก็อาจจะวงเล็บรายการจับตารอบทิศนะครับ ถ้าเราสามารถหาความช่วยเหลือได้จากในพื้นที่ เราให้ผู้สื่อข่าวของเราติดตามกันให้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าระดับพื้นที่ระดับท้องถิ่นไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ เดี๋ยวเราจะพยายามหาความช่วยเหลือจากส่วนกลางเข้าไป สามารถติดต่อเรามาได้เลยนะครับ